Wow. Come, mom, him. Two.
ปีนปีนปีนขาจะติดนะ
How? One, two, how?
<laughs> เขาบอกเขาเข้าได้ เข้า
Wow.
ใครเข้าไปคะ พี่เหรอ เด็กหญิงคนนี้ชื่ออะไรรายงานตัวพี่จ๋าฟังก่อนเร็วเด็กหญิงอะไรคะ เด็กหญิงปินอะไร
Wow.
เด็กหญิงปินชา
Sit down.
เด็กหญิงปินชาค่ะรายงานตัวค่ะ เด็กหญิงปินชาหันหน้ามาให้แม่ดูหน่อย
เก้า
จะเข้าอย่างเดียวระวังหัวโขกด้วยล่ะ
เก้า เก้า หัวเสือ
ปี ปีปี เจ๊เอ๊ะ เจ๊เอ๊ะ ระวังหัวโขกด้วยนะลูก เข้า เขากำลังตื่นเต้นว่าเขาเข้าได้ อะเข้าเหรอ เอาเข้าเหรอจ๊ะเอ๊ะ พ่อกับแม่พามาเล่นในโรงเรียนแถวบ้านค่ะ
เข้า
เข้าเหรอคะ ระวังหัวโขกนะคะมองนะ
ลาวา ลาวา วาย
<laughs> หัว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  โอ้โห ระวังหัวนะลูกอีกนิดเดียวก็หนูก็หัวก็จะถึงแล้ว หนูก้าวขาดีๆนะคะ โอ้โห ระวังค่ะระวังไม่วิ่งเร็วค่ะลูก จะเอ๊ะ <laughs> ระวังระวังหัวจะโขกมันจะเจ็บ
เข้า
คลิปนี้แม่พูดคำว่าระวังกี่คำคะพี่จ๋า ใครตอบถูกป้าปาบอกว่าให้รางวัล เอาจะไปไหนจะไปไหนจะไปไหน
น่า
เอานั่งเหรอ นั่งเหมือนแม่เหรอคะ นั่งได้ไหม นั่งได้ไหมคะ อันนี้เป็นบรรยากาศของโรงเรียนค่ายบกหวานวิทยาใช่ไหมปิน
ใช่
ใช่แม่กับปินพา แม่กับป้าพาปิน มาเล่น ตอนเย็นนะคะไม่มีคน
เข้า
พี่ๆนักเรียนก็ไม่อยู่แล้วเลิกเรียนกันหมดแล้ว
ใช่
จะเอ๋
อะไร อะไร
มีหมูอ้วนคนหนึ่งกำลังกางปีกพับพับพับ
ไก่ ว้าว
หัวโอ้ยนิดเดียวเองลูกเมื่อกี้น่ะ เด็กหญิง Pincha เด็กหญิง Pincha เด็กหญิง
เอ
อะไรให้แม่เข้าไปเหรอคะแม่เข้าไม่ได้แม่ตัวใหญ่ลูกมันสูงเอ้ยแม่หัวแม่จะชนค่ะแม่ไม่อยากเอาหัวหลบ
เอ
แม่ไม่อยากก้ม ยิ้มหวานพี่จ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องปิณหน่อยนะคะแล้วก็ฝากพี่จ๋ากดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้น้องปิณด้วยน้องปิณบอกพี่จ๋ากดกระดิ่งกิ้งกิ้งเลยกิ้งกิ้งทำไงคะ
เอ
จ๊ะเอ๋บ๊ายบายค่ะพี่จ๋าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะน้องปิณขอไปวิ่งเล่นกันนะคะ